มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตู่ปิยวดีและมาวินประกาศข่าวดี คลอดลูกสาวคนแรกแล้ว ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับคุณตู่ปิยวดี กับคุณมาวินนะคะ ล่าสุดได้คลอดทายาทคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยคุณพ่อป้ายแดงมาวินได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า หัวหน้าห้องรายงานตัวค่ะ ใหญ่สุดในเวอร์ สังเกตเห็นง่ายดูกันชัดๆอีกทีว่าเหมียวหมี่หน้าเหมือนใคร น้องเหมียวหมี่น่ารักจ้ำม่ำสุดๆเลยค่ะ น้องเหมียวหมี่มาแล้วนะคะ คุณตู่ปิยวดีแล้วก็คุณมาวินประกาศข่าวดีคลอดลูกสาวคนแรกแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ